นี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กับข้าวเขตอำเภอลานสกาเลย นี่บ่อน้ำที่พ่อตันไกลขุดไว้ครับ ครับ ป่าเข้าอย่างเขี้ยวชะอุ่มครับ บรรยากาศดีมากครับหมอกควันไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้าไม่มีครับ สวัสดีวันสงกรานต์ครับสวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทย ไม่มีการเล่นน้ำใดๆทั้งสิ้นครับ ดีมากครับตอนนี้โรคโควิดระบาดครับระมัดระวัง ไปไหนมาไหนก็ครับอย่าลืมหน้ากากผ้าปิดมูกอย่าลืมล้างมือครับ กินข้าวครับต้องช้อนกลางกินข้องร้อนช้อนกลางแล้วก็อย่าลืมล้างมือครับผม นี่ครับบรรยากาศเป็นไงครับ บรรยากาศบ้านผมเป็นไงครับ นี่เขาธงรีสอร์ทสายมือครับข้างหน้านู่นเป็นมาริวาน่าครับ อากาศดีที่สุดในประเทศสวนอาหารครับผม บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า และก็ไม่มีโรคโควิดกับอำเภอลานสกา นครศรีธรรมราชอากาศดีที่สุดในประเทศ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  ทะเลาะกันบ้างครับทะเลาะกันบ้างครับ อืม ครับโรงแรมนี้ไม่เคยมากินกาแฟที่ครับหน้าหนังครับผม กาแฟท่าน บรรยากาศดี นี่ครับนี่จะเห็นน้ำตกกระโรมครับผมนู่นข้างหน้านู่นจะเป็นน้ำตกกระโรมครับที่เคยอยู่ในแบงค์พันครับผม เธอเข้าสูงใหญ่นู่นนะครับ บอกว่าบ้านผมในบรรยากาศดีว่าเพื่อนครับ ดีจริงๆ ไม่มี ที่ไหนน่าอยู่อากาศสดชื่นแจ่มใสครับ ไม่มีโรคระบาด แต่ข้าวไม่ได้ผมรับอนุญาตครับรับอนุญาต นี่อากาศเป็นไงครับเห็นฟ้าเห็นดินเห็นครับฟ้าเห็นดินเห็นต้นไม้ชัดเจนครับ ผมเคยไปจังหวัดตากมาครับโอ้ครับ สองโลนี่ไม่เห็นไรแล้วครับ ฟันไฟมั่งครับเขาเผาป่ามั่งเผานามั่งโรนกะโรน ไม่เหมือน ที่บ้านผมลานสกาครับอากาศดีจริงๆครับเป็นเมืองที่น่าอยู่ครับ เป็นเมืองที่น่าอยู่ไกลเข้าไกลเมืองกันครับ มันไม่ไกลกับเมืองครับก็ ธรรมชาติก็ไม่ไกลน่าอยู่ครับผม เส้นนี้ครับลงจากเข้าทุ่งครับเข้าสู่ อำเภอลานสกาครับนี่ผ่านทางเข้าน้ำตกกระโรมครับน้ำตกกระโรมนี่จะอยู่ซ้ายมือครับทางขึ้น ทางขึ้นน้ำตกนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกกระโรมครับ คลองวังไผ่ครับผ่านคลองวังไผ่แล้วซ้ายมือจะเป็นทางเข้าน้ำตกกระโรมครับผม นี่น้ำตกกระโรม แล้วก็ลอยชาเล่รีสอร์ทอยู่ไกลๆกับห้วยนาคราชครับผม นี่ลอยชาเล่รีสอร์ทกับ ห้วยนาคราช เทือกเขา สวยครับ ท้องฟ้ามีเมฆบาง อากาศสดชื่นแจ่มใสครับ ผ่านโรงเรียนบ้านร้อนมาแล้วครับ ข้างหน้าครับพวกโค้งครับบ้านเล็กกลางหุบเขาครับน่าณบ้านเล็กกลางหุบเขาครับ ครับ กาแฟได้ตู้ครับวิวได้สวยณบ้านเล็กกลางหุบเขา ครับ ช่วงนี้ก็เล่กันไปก่อนอย่ามาเที่ยวครับลานกาอย่ามาเที่ยวก่อนเลยครับยังไม่เปิดที่นะครับ เอ่ออย่ามาเที่ยวก่อนไว้โอกาสดีๆให้พ้น วิกฤตนี้ไปก่อนนะครับก็เชิญมาเที่ยว ที่ลานสกาครับมีน้ำตกกระโดดมีหลายๆอย่างครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างครับ โนภูเขาแก้วครับ เห็นรถสองแถวนครยังครับรถสองแถวนครเป็นแบบนี้ เขาแก้ว ลานสกา ท้องฟ้าแจ่มใสจริงๆครับ มีวัดคีรีกันครับ คีรีกันก็คือหมายถึงวัดโผเข้ากันครับ ฝั่งฝ้ามือของผม ซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับมันจะเป็นภูเขาแก้วครับอยู่มันเป็นรูปลักษณะเป็นช้างครับเดี๋ยวเรา มีภูเขาสองภูเขาครับซ้ายมือกับฝ้ามือแต่เราผ่านช่องเข้าไปได้ไงครับนี่ กัน นี่ครับ มันจะมีช่องเข้าอยู่ อ้าวข้างหน้าเป็นคลองคันเบ็ดครับผม คลองคันเบ็ด ทำไมก็เรียกว่าคลองคันเบ็ดอะครับมันโค้งครับเหมือนคันเบ็ดปะนั้นเลยครับคลองนี้เขาจึงเรียกว่าคลองคันเบ็ด แถวนี้ก็เคยอยากบ้านคันเบ็ดครับ ครับข้างหน้าสุดๆตรงภูเขาครับเขาเรียกว่าถ้ำแก้วสุรการครับ นะ อ่าถ้าใครเคยเรียนหนังสือครับทอราพีกับทอราภาครับ มาควิดกันที่ถ้ำแก้วสุรการนะครับ ควายสองตัวที่อยู่ในถ้ำนี้ครับ มุน ราชนครอืม เห็นไหมภูเขาผ้าได้สวยงามจริงๆครับ ไปฉี่สุกครับ อ่าครับผม นี่จะเป็น ถ้ำแก้วสุรการครับนี่ถ้ำแก้วสุรการอยู่ซ้ายมือครับ ตอนนี้จะเป็น ตลาดสร้างบุญครับ นี่ถ้ำแก้วสุรการ หิวข้าวแล้วครับ ครับเข้าเขตแถว วันตลาดครับ เทศบาลตำบลลานสกา ลานสกาเป็น อืมเมืองไม่ใหญ่ครับผม อืม ก็ไม่มี ข้างหน้าครับหน้าโรงพยาบาลลานสกาครับ จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่งครับร้านก๋วยเตี๋ยวเชมกินร้อยครับร้านนี้ แล้วก็ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวจะเป็นร้านฟินโฟโต้ เออเป็นกองทัพโฟโต้ครับใครมาถ่ายรูปได้ครับผม พิธานพาณิชย์ ค่ายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้า อันนี้ซูซูกิ ข้างหน้าจะเป็น ฝั่งฝ่ามือครับจะเป็นธนาคารธกสอำเภอสาขาอำเภอลานสกา ครับผม แล้วก็ นะครับจะเป็นอำเภอลานสกาครับทีนี้ มีรูปมังคุดตั้งอยู่หน้าอำเภอครับผม ครับนี่หน้าอำเภอลานสกาแล้วครับ ต่อไปโรงเรียนส้นกุหลาบอยู่สายมือครับผมนี่แนะนำ บ้านพุ่มข้าวต่างนี่ครับบ้านพุ่มข้าวต่างข้างอำเภอ ครับนี่โรงเรียนส้วนกุหลาบครับ นครศรีธรรมราช วิทยาเขตนครศรีธรรมราช ครับมองไปดูข้างล่างโอ้สวยครับ ตัวที่ต้องชิดฟ้าแล้วครับ นี่ก็อยากจะเป็นบ้านทองควนครับ สมัยโบราณสมัยก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมก็อยากทองควนทองควนครับนี่มาตรงนี้เลยครับ ครับถนนสะอาดครับถนนสะอาด หน้าคุณเลเด็กหน้าคุณเลถนนสะอาดครับไม่ค่อยมีขยะครับ อ่ามีสิ่งอีกอย่างหนึ่งครับอ่าเขาจะค่ายลูกตาลข้างทางครับ ตาลมั่งผงปลามั่งครับนมเลยครับมาเจอได้ครับ สองข้างทางเลยครับแถวบ้านตองควรนะครับ แถวบ้านตองควรแถวนี้ จะจะเป็นร้านของชาวบ้านครับเสิร์ฟลูกตาลหรือว่าลูกโน้นนะครับนี่เห็นไหมเป็นแป้งเป็นแป้งนะครับ อ่า เป็นแป้งไม้ตังไว้เซอร์กิน <laughs> ครับลืมไปว่าไม่มีตัง อ่าไว้ทำใจจอดเร็ว ผมลืมก็ตัง <laughs> เออครับ ในสายมือครับขวามือสายมือครับ เขาขายลูกตาลขนมผงปลาปลาอะไรครับไอ้เขาขาย ครับ มีหลายอย่างครับนี่ Amazing อย่างหนึ่งของลานสกาครับ ใครที่มาเที่ยวก็ลองมาเจอมากินแล่ครับร้อยร้อยครับ อ้าวต่อไปครับนี่อ่า Amazing สุดๆครับ ของลานสกาครับ หมู่บ้านคีรีวงศ์ครับแต่ไม่ได้เข้าไปหมู่บ้านนะครับไม่ได้เข้าไปหมู่บ้านคีรีวงศ์น้ำตกไม้ปักนานินทาบ้านคีรีวงศ์ ครับเลี้ยวซ้ายข้างหน้า เลี้ยวซ้ายข้างหน้า ตรงนี้ครับ เขาจะเรียกว่าศาลาสังกาสี บ้าน บ้านผมเคยเรียกว่าลาลาสังซีครับคนไทยจะพูดสั้นมาครับนี่ครับทางเข้าคีรีวงศ์อยู่ซ้ายมือครับ อ่าครับนี่อยู่ข้างซ้ายเลยครับเลี้ยวข้ามไปได้เลยครับผม ชุมชนบ้านคีรีวงศ์ครับนาดินดาน้ำตกไม้ปักไล่ไปทางนั้นแหละครับ อ่าครับ ครับนี่ Amazing สุดๆของแห่งลานสกาครับผม ใครไม่เคยมาเที่ยวคีรีวงศ์ถือว่าเชยเลย ครับ เอาไว้ไปถึง นี่ผ่านถ่ายใหญ่นะครับ เอาไว้ไปถึงผ่านถ่ายใหญ่เลย ในวัดป่าธรรมารามครับวัดป่าธรรมารามครับ ครับสะพาน ชุมชนบ้านถ่ายใหญ่ครับ คือ บ้านป่าเปรมครับ ครับ องคมนตรีของเราครับองคมนตรีสองแผ่นดินนะครับ นี่ครับฐานได้เติบโตจากนี้แหละครับไปเล่าเรียนครับ ครับ จนได้ถึงเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นรัฐบุรุษนะครับในบ้านถ่ายใหญ่นี้ครับถึงแล้วครับนี่เป็นหัวโค้งสะพานถ่ายใหญ่ สะพานถ่ายใหญ่ครับ น้ำจากคีรีวงศ์นะครับน้ำจากคีรีวงศ์หน้าหน้าอินดาน้ำตกไม้ปักไล่มาคลองนี้ครับผม และนี่จะเป็นรูปพอทางไกลครับ อาจพอทางไกลวาจาสิทธิ์ ครับนี่จะเป็นหมวดกันทางลานสกาครับสายมือแล้วก็เป็นบ้านสั้นยุงครับตรงนี้เขาจะเรียกบ้านสั้นยุง บ้านสั้นยุงเห็นประชาชนแถวนี้นะครับเขาเส้นหน้ากาก กันทั้งหมดเลยครับเส้นหน้ากากกันทุกคนเลยครับ ครับ น่ายินดีที่ประชาชนชาวลานสกาให้ความร่วมมือกับรัฐบาลครับ ทำเพื่อประเทศชาติครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณ เทนชาวบ้านขอบคุณเทนจริงๆครับที่ชาวบ้านปฏิบัติตัวปฏิบัติ ตัวกันแบบนี้ครับน่ารักมากครับ โอเคครับอันผมก็ กราบลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้ครับโอกาสหน้า ไว้พบกันไหม อย่าลืมกดติดตามเพจลานสกาครับอากาศดีที่สุดในประเทศกับจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม สวัสดีครับ